เราเตอร์ Wi-Fi ใส่ซิมใส่ซิมปุ๊บเล่นได้ปั๊บไม่ต้องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรหัสก็ได้ แต่อยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะฮะเดี๋ยวจะสอนเปลี่ยนในคลิปนี้ด้วยนะครับผมอันนี้ตัวนี้น่าใช้ใช้ดีมากเลยนะครับผมใส่ซิมนะฮะสมัครซิมโปรแบบแรงๆนะก็จะเล่นเน็ตได้ทั้งบ้านเลยนะไม่ปล่อย Wi-Fi Hotspot นะไม่ดีนะมือถือเสียเร็วนะแต่ตัวนี้คือเนี่ยเสียบเล่นกับคอมก็ได้นะครับนี่มีสี่เสารับสัญญาณมือถือได้เร็วกว่า สี่จี ห้าจี ปล่อยเป็น Wi-Fi หก นะครับผมแรงมาก แถมใช้ไฟ ยู เอส บี แบบนี้นะฮะ สามารถเสียบกับ power bank แล้วก็พกติดตัวได้เลยนะครับ กลายเป็น Wi-Fi บ้านพกติดรถได้ด้วยนะครับผม ใส่ซิมเน็ตได้ทุกเครือข่ายเลยนะครับ ใส่ปุ๊บเล่นได้ปั๊บ ช่องใส่ซิมอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วเวลาเราจะตั้งค่านี่เลยนะ เป็นข้อมูลของเขาปะไปดูการวิธีการเปลี่ยนรหัสเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi นะอันดับแรกก็เปิด Wi-Fi มานะก็เชื่อมนะครับ Ken Home อันนี้เป็นชื่อ Wi-Fi ของผมนะครับที่ผมเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่เบราว์เซอร์ขอกด Chrome ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็กดที่ เก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่รหัสนะครับ admin นะครับ เสร็จแล้วกด login นะครับ เสร็จแล้วมาถึงหน้านี้ให้กดที่ setting นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะอยู่ที่นะครับ อันแรก quick setting เลยนะครับ แล้วก็กด next ครับ next เสร็จปุ๊บตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับอ่าเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ได้ อันนี้ใส่ชื่อ ผมจะเอาชื่อนี้กด next ต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็น password นะครับ รหัสผ่านนะครับ สามารถโชว์ได้แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นรหัสที่ผมตั้งมาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ แล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนเสร็จแล้วก็กด next ได้เลยครับ กด next แล้วก็เรียบร้อยจะเป็นชื่อแบบนี้นะครับ แล้วก็กด apply แล้วก็กด yes เรียบร้อยนะครับ ความเร็วของเน็ตขึ้นอยู่กับโปรของซิมที่เราสมัครนะครับ แต่ว่าการส่งสัญญาณเนี้ยแรงเหมือนกับ Wi-Fi บ้านทั่วไปเลยนะครับ ใครสนใจเครื่องนี้เดี๋ยวผมทิ้งพิกัดที่ลิงก์หน้าคลิปได้เลยนะครับผม